สวัสดีค่ะแฟนเพจฮานอยคิดเล่นๆเป็นแนวทางนะคะ ตัวเด่นวิ่งรูดของแอดวันนี้นะคะเดินดีสวยงามเจาะแตกให้ด้วยนะคะ ตัวเด่นวิ่งรูดของแอดนะคะเก้ากับสี่นะคะฮานอยแรกเก้าก็มานะคะตัวเด่นวิ่งรูดเก้ามานะคะ ส่วนฮานอยปกตินะคะสี่เก้าตรงๆเลยนะคะแอดเจาะให้ตรงๆเลยแล้วเก้าก็ยังมานอย วี ไอ พี นะคะเก้าหลักสิบนะคะ สังเกตไหมคะเก้าหนึ่งก็จะมาบรรทัดละหนึ่งตัวนะคะสังเกตหกสามเห็นไหมคะ ประมาณนี้นะคะสามหนึ่ง ลองดูตารางของแอดนี่นะคะเขาจะมาบรรทัดละหนึ่งตัวนะคะสังเกตนะคะ เดี๋ยวเรามาดูของวันพรุ่งนี้กันนะคะฮานอยวันที่สิบ มีนาคมนะคะเดี๋ยวแอดขอลบบอร์ดก่อน ฮานอยวันที่สิบนะคะสิบเดือนสาม ตารางรวยของแอดที่จะใช้ในวันพรุ่งนี้นะคะ ตารางรวยน่าจะเป็นตัวเลขเดียวกันนะคะ กับของเอ่อวันนี้นะคะ ตารางรวยนะคะอย่าลืมนะคะดูบรรทัดละหนึ่งตัวนะคะถ้าไม่ชอบที่แอดจับให้ก็วินเอาเองในตารางก็ได้นะคะ นี่คือตารางรวยของแอดที่จะใช้ในวันที่สิบมีนาคมนะคะ สำหรับตัวเด่นวิ่งรูดของแอดนะคะตัวเด่นวิ่งรูดของแอดในวันพรุ่งนี้นะคะสองตัวสวยงามวิ่งรูดไม่ค่อยผิดหวังนะคะ สำหรับวันพรุ่งนี้ของแอดคือเจ็ดกับเก้านะคะ ตัวเด่นวิ่งรูดพรุ่งนี้คือเจ็ดกับเก้านะคะส่วนแปดชุดที่แอดจะจับให้นะคะ เจ็ดศูนย์เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดเก้านะคะ ส่วนชุดเก้านะคะ เก้าศูนย์ เก้าศูนย์เก้าสองเก้าสี่ เก้าแปดนะคะ ตอนนี้สูตรก็เริ่มเดินดีแล้วนะคะสูตรเริ่มกลับมาเดินดีอีกแล้วนะคะ สำหรับตัวเด่นของแอดนะคะอยู่ตรงนี้ของตารางตรงนี้นะคะ ก็จับวินเก้าแปด เก้าเจ็ด เก้าหนึ่ง เก้าศูนย์ลักษณะนี้นะคะเจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดเก้าประมาณนี้นะคะ ก็คือนี่คือเป็นสูตรของแอดนะคะ เอาตัวเด่นของแอดไปยิงนะคะแถวละหนึ่งตัวนะคะแถวละหนึ่งตัว สำหรับฮานอยพิเศษ ปกตินะคะ วี ไอ พี ใช้สามนอยนะคะแปดชุดของแอดใช้ใช้ทั้งสามนอยเลยนะคะ หาตัวเด่นวิ่งรูดของอาจารย์ท่านอื่นมานะคะแล้วก็มาจับ คู่กับของแอดได้เลยนะคะเพิ่มความแม่นยำนะคะ ฮานอยนะคะ เป็นสูตรของฮานอยนะคะ เป็นแนวทาง เป็นแนวทางให้เป็นแนวทางนะคะสำหรับฮานอยหวยฮานอยนะคะฮานอยพิเศษปกติ วี ไอ พี นะคะ ทั้งสามนอยเลยนะคะ สูตรของแอดตัวเด่นวิ่งรูดของแอดสองตัวค่อนข้างจะแม่นนะคะ ค่อนข้างจะแม่น เอาไปเป็น ตัวเน้นนะคะ ถ้ามันไปตรงกับของอาจารย์ท่านอื่นนะคะ เอาเอาไปเป็นตัวเน้นได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดติดตามให้แอดเป็นกำลังใจให้กันนะคะ จะได้เฮงๆปังๆทุกวันนะคะ ขอให้เฮงๆทุกคนเลย ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ